สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ง่ายๆ Channel นะครับจะมาแนะนำสินเชื่อสำหรับพ่อค้าแม่ค้าอาชีพอิสระนะครับ แนะนำตัวนี้เลยนะครับ สินเชื่อที่ชื่อว่า UP เงินทันใจจากธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ สินเชื่อตัวนี้นะครับเราไม่ต้องส่งเอกสารอนุมัติภายใน สิบ นาทีนะครับ รับเงินสูงสุด หนึ่ง ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องมาทำความรู้จักกันก่อนว่าสินเชื่อ UP เงินทันใจมันคืออะไร เราจะต้องสมัครอย่างไรนะครับ สินเชื่อ UP เงินทันใจนะครับ เป็นสินเชื่อเพื่อธุรกิจสำหรับพ่อค้าแม่ค้าอาชีพอิสระนะครับ ประเภทวงเงินหมุนเวียนนะครับ ถ้าเราไม่ถอนเงินออกมา เราก็ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยนะครับ เราจะเสียดอกเบี้ยตามจำนวนเงินที่เราถอนออกมาใช้เท่านั้นเองนะครับ อย่างเช่นนะครับ เราได้รับอนุมัติ หนึ่ง ล้านบาทนะครับ แต่เราถอนเงินออกมาแค่ เก้าแสน บาทนะครับ เราจะเสียดอกเบี้ยแค่ เก้าแสน บาทเท่านั้นนะครับ ส่วนอีก หนึ่งแสน บาท เราก็ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยนะครับ สามารถเลือกระยะเวลาการผ่อนชำระเป็นงวดๆได้นะครับ เริ่มต้นที่ หก เดือนไปจนถึง สี่สิบแปด เดือนนะครับ ถอนวงเงินขั้นต่ำ ห้าพัน บาทนะครับ สำหรับคุณสมบัติผู้ที่ต้องการจะสมัครสินเชื่อ UP เงินทันใจนะครับ เป็นผู้ประกอบการบุคคลสัญชาติไทยนะครับ อายุระหว่าง ยี่สิบถึงหกสิบ ปีนะครับ เดินบัญชีออมทรัพย์กับ เอส ซี บี อย่างน้อย หก เดือนนะครับ สำหรับเอาไว้เพิ่มวงเงินนะครับ เปิดใช้งานแอป SCB Easy และได้รับคำเชิญจากธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ สำหรับวิธีการสมัครก็ไม่ยุ่งยากเลยนะครับ ให้เรานะครับเข้าไปที่แอป SCB Easy นะครับ กดตรงที่เมนูสมัครสินเชื่อและบัตร credit นะครับ เลือกเมนูสินเชื่อ UP เงินทันใจสำหรับคนที่ได้รับคำเชิญนะครับ เมนูมันก็จะชัดเจนนะครับ สามารถกดเข้าไปได้นะครับ แต่ถ้าเรากดเมนูนี้ไม่ได้นะครับ นั่นหมายความว่าเรายังไม่ได้รับคำเชิญนะครับ ให้รอสักพักหนึ่งนะครับ เพราะธนาคารเริ่มทยอยคำเชิญนะครับ อ่านรายละเอียดสินเชื่อและกดสมัครเลย ตรวจสอบข้อมูลและกรอกข้อมูลส่วนตัวให้ถูกต้องและกดยืนยันนะครับ อ่านข้อกำหนดและเงื่อนไขต่างๆ และกดยินยอม และกดส่งคำขอสมัครสินเชื่อนะครับ ระบบกำลังพิจารณาสินเชื่อให้เรารอการอนุมัติประมาณ สิบ นาทีนะครับ จากประสบการณ์ของแอดมินเองนะครับ ไม่ถึง สิบ นาทีก็อนุมัตินะครับ เมื่อสินเชื่อ UP เงินทันใจได้รับการอนุมัตินะครับ จะมีการแจ้งเตือนผ่านแอป SCB Easy นะครับ ให้เรากดเข้าไปในตัวสินเชื่อได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราตรวจสอบรายละเอียดและกดทำสัญญาสินเชื่อได้เลยนะครับ กดยืนยันทำสัญญาสินเชื่อนะครับ คำขอสมัครสินเชื่อผ่านการอนุมัตินะครับ เมื่อเรานะครับได้รับการอนุมัติเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเห็นสินเชื่อของเรานะครับ อยู่บนแอป SCB Easy ตามรูปภาพนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็สามารถถอนเงินสดออกมาใช้ได้เลยนะครับ ตามวงเงินที่เราได้รับการอนุมัตินะครับ แต่ถ้าเราไม่ถอนออกมาเราก็ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยนะครับ เราจะเสียดอกเบี้ย เฉพาะจำนวนเงินที่เราถอนออกมาเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเราต้องการวงเงินเพิ่มเติมนะครับ ให้เราส่ง statement ย้อนหลัง หก เดือนนะครับ เพื่อขอเพิ่มวงเงินได้นะครับ แค่นี้เองง่ายๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ ให้กดคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ง่ายๆ Channel ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อชมคลิปใหม่ๆที่มีสาระดีๆ จากง่ายๆ Channel ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ